ครับ สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ สวัสดี สวัสดีพ่อทอนนะครับผม
สวัสดี
ก็ วันนี้นะครับ FC นะครับ เพิ่นบอกแตะดนแล้วล่ะ บอกว่ามาถามพ่อทอนเนี่ย ถามข่าว ถามข่าวพ่อทอนเนี่ย เพิ่นฝันบ่นะครับ พอดีนะครับ ผมมีโอกาสได้มาวันนี้สดๆร้อนๆเลย ด่วนๆเลยนะครับ ก็บ่รู้ว่าฝันบ่ฝันนะพ่อ มาฮอดก็เปิดกล้องตั้งเลยนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ให้กับช่องบ่าวแพ็ก Channel นะครับ แล้วก็ทีมงานนะครับ หนุ่มอาร์มคนเดิมนะครับ น้องน้ำ Channel มาวิน Channel ป้าต๋อยคนมีเซนส์นะครับผม แล้วก็พ่อทองแหล่คนเดิมนะครับผม นะครับ ก็วันนี้นะครับ สิมาถามพ่อทอนนะครับ ว่าพ่อทอนนี่ฝันบ่
ฝันอยู่ตัวล่ะ
นะครับ ฝันบ่
ฝันเห็นพ่อเคยอยู่นำกันกับเพิ่น พ่อใหญ่ เพิ่นกับมา อายุเพิ่นประมาณ 80 ปีนี่ล่ะ
หมายถึงเพิ่นอยู่เฮือนหลังนี้บ่ครับ
บ่ เพิ่นอยู่ทุ่งนาเพิ่นพุ้นล่ะ อยู่เฮือนของเพิ่น เพิ่นอยู่คนละครอบครัว แต่ว่า
ไกลบ่ครับพ่อ ลงไปนี่
อันลงไปนี่ก็ไกลเติบอยู่ เฮือนเพิ่น เพิ่นอยู่นาใกล้ๆกันนี่ล่ะ
ครับ เป็นญาติบ่ครับ
เป็นญาติกัน
เป็นญาติกัน
เพิ่นนิมิตออกมา เพิ่นมาเล่นนำ
ครับ แต่เพิ่นยังบ่ครับตอนนี้
เดี๋ยวเพิ่นตายนานแล้ว เพิ่นก็มาให้เห็น เพิ่นก็เลย จักมันเว้าหยังแหน่ตอนนั้นบ่ฮู้จักเลย บ่ฮู้จักคัก แต่ว่าอายุเพิ่นสิประมาณ 80 นี่ล่ะ แต่ว่าพ่อผู้เว้านี่ 73
เอามาปีนี้
นี่ล่ะ
73 แล้วเนาะพ่อเนาะ
อายุเป็น 73 แล้ว ครับ ปีนี้ ก็ยังว่าเลยไปกับเพิ่นไปอันนั้นอันนี้ เพิ่นคุยหลายอย่างหลายแนวให้ฟังนะ ก็เลย บ้า จังใดหน่อยเนาะ ว่าสิถามเลขเพิ่นก็เลยบ่ได้ถาม มันฮู้เมื่อก่อนน่ะ
แต่ว่าเพิ่นเสียแล้วแม่นบ่พ่อ
เพิ่นเสียตายไปแล้ว ตายแล้ว เพิ่น อายุ พัดแต่เพิ่นตายไปนี่บ่ทันเห็นจักเทื่อ มีคืนนั่นล่ะฝัน เมื่อคืนวานนี่ล่ะฝัน ครับ ฝันเห็นเพิ่น แล้วก็เพิ่นก็มาคุยหลายอย่างหลายแนว แนวคนเคยอยู่นำกัน ตั้งแต่มาซื้อนาใหม่ๆพุ้น ครับ แต่มันเป็นดงเป็นป่าอยู่ ก็ฮักแก่นกันมา เพราะว่าเพิ่นเป็นพ่อใหญ่ คนมาจากทางหนองฮีสีทวนไปพุ้นล่ะ แถวพุ้น บ้านหนองฮีสีทวนเฮานี่ อำเภอเขื่องพุ้นล่ะ ลงมาแต่พุ้นล่ะ แถวนาห้วยแคนก็แม่นเบิด
ครับ อยู่จังหวัดอุบลเฮานี่เนาะ
จังหวัดอุบล มาอยู่จังหวัดอุบลนี่
ครับ
แต่บ้านนาสวงกับพวกแต่ผมนี่ก็แม่นมาจากพุ้นคือกัน ซุมพ่อแม่พี่น้อง จังว่ามาก็ โอ้ย เพิ่นเว้าหลายอย่างหลายแนว ก็ไปย่างไปเรื่อยๆอีกบาด ไปพ้อ พ่อใหญ่ว่า มึงมาหยังล่ะ ว่าซั่น เพิ่นว่า โอ้ย ว่าสิมาเล่นนำนี่แหละ ว่าซั่น พุ้น พระธุดงค์เพิ่นนั่งอยู่พุ้น มึงคือบ่เข้าไปหาเพิ่นแน่นั่น
อู้ ถ้าฝันเห็นพระนี่ ถ้าฝันเห็นพระหรือว่าเกี่ยวกับพระนี่ ส่วนมากสิเข้า เลขมักสิเข้า
อันมึงคือบ่ไปถามเพิ่นแน่โอ้ย
ฝันดี
มาสิกล้าไปถามเพิ่นน้อ ว่า เจ้าคือบ่ถามให้แน่ล่ะ ว่าซั่น เจ้าอยู่นำเพิ่นมาดนแล้ว ว่าซั่น โอ้ย บ่ได้ถามแล้วเว้ย เพิ่นว่า
พระธุดงค์นี่ เฮารู้สึกว่าคุ้นๆ เพิ่นบ่ครับ หรือว่า
พระธุดงค์
ผู้ใหม่เลย หรือว่า
เพิ่นมาอันองค์ใหม่เลยนะ บ่ทันได้ฮู้จักเพิ่น มึงเข้าไปหาเพิ่นแหน่เปียง เพิ่นว่า โอ้ พอดีก็เลยเข้าไป หมอบเข้าไปหาเพิ่น เพิ่นก็เลยว่า โอ้ย ว่าซั่น โยมไปหยังมาหยังเนาะโยมว่า โอ้ย มาเล่นนี่แหละ พ่อว่าให้มาหาหลวงปู่ว่าซั่น หลวงปู่มาธุดงค์เป็นจั่งใด เอ้า ลูกเอ้ย ม่วนหมู่นี่นะ โบราณเพิ่นเว้าได้ตั้งแต่สมัยโบราณนั่น แก้วอยู่หัวสามตัวอย่าละ นะอยู่ไสให้นำเอามาสร้าง เป็นสิริมงคล เป็นกุศลของเฮา อย่าลืมเด้อ แก้วอยู่หัวสามตัวอย่าละ นะอยู่ไสให้นำเอามาสร้าง ว่าซั่น
อันนี้คำพระธุดงค์เพิ่นเว้าเนาะ
แม่น คำพระธุดงค์เพิ่นเว้า ทุกๆ คนนั่น ให้คิดดีๆ ได้ ในอนาคตมันสิเป็นจั่งใด ชาติบ้านเมืองเฮาหรือโลกมนุษย์เฮามันสิเป็นจั่งใด ต่อไปในอนาคตข้างหน้านี่อาจน้ำจะกินบ่ได้เด้ เพิ่นว่า มันจะเป็นพิษเป็นภัยเบิดทุกสิ่งทุกอย่าง ให้พยายามรักษาศีลห้าเอาเด้อลูกเด้อ เพิ่นว่าซั่น ห่วย มันแม่นจั่งใดนี่ ว่ามันคือกันกับอยู่ในพุทธทำนายแท้ว่า ที่เขาเอามาให้ผู้ข้าแท้ว่า ขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้าเพิ่นทายไว้ว่า มันคือกันคักแท้ว่าซั่น เพิ่นเอามาให้ผม มันเป็นตัวธรรมะ ข้าน้อยก็เลยเอาไปให้ผู้เฒ่าแปลออกเป็นไทยให้ว่า จั่งว่าเพิ่นว่า โอ้ย ต่อไปนี่มันสิเหลือสามฮ่มโพธิ์ศรี เพิ่นว่า มันจั่งใดว่าเหลือสามฮ่มโพธิ์ศรี มันก็สิเหลือแต่ผู้มีคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นี่บ่ว่า เลยคิดไป
เนาะ แม่นแล้วครับ
ผู้เฒ่าโบราณเพิ่นบอก เอาไปให้เพิ่นแก้ปัญหาให้มันเป็นตัวธรรมะเบิด เขาเอามาให้ก็ดี แล้วก็เอาไปให้เพิ่นเอาเป็นตัวไทยออกมาให้ เพิ่นแก้ออกให้นะ ผู้เฒ่าเพิ่นฮู้ สมัยนั้นมันคนโบราณสิฮู้จักตัวธรรมะนะ จั่งว่า โอ้ย ว่าคือดีขนาดเลยว่า หลังจากนั้นก็เลยลาหลวงปู่ออกมา ก็ฮู้เมือพอดีเลย
ก็คือ ไอ้ฝันเห็นญาติเนาะครับ
แม่น
เป็นลุงบ่ครับ
แม่น เพิ่นเป็นอันพี่น้อง
เป็นพี่น้อง
เออ
เป็นพี่น้อง แต่ว่า
เป็นลุงก็แม่น เป็นป้าเป็นหยัง เป็นลุง
เพิ่นเสียแต่โดนแล้วแม่นบ่
โดนแล้ว
เสียโดนแล้ว
เสียนานละ
บาดทีนี้อายุเพิ่นนะครับ สิประมาณ 80 เนาะ
สประมาณ 80
80 นะครับ 80 อายุพ่อทอน 70
73
73
เออ นะครับ 73 ปีนี่
จะมีตัวเลขประมาณนี้นะครับ มีประมาณนี้ ที่แรกว่าสิถามเพิ่นอยู่นะครับ <laughs> ว่าได้เลขตัวไหนนู่นนั่น แต่ว่าเพิ่นไปก่อนแม่นบ่
เพิ่นไปก่อน ว่าสิถามเพิ่น
นะครับ
แล้วเบิ่งหันหูเมือก่อนอีกบาด
แต่ว่าโดนแล้วแม่นบ่ครับ จั่งฝันพ้อ
แม่น แม่น โดนล่ะ บ่ ประมาณ 2 ปี 3 ปี เฮาก็ฝันพ้อเมื่อคืนวานนี่
ครับ
ฝันพ้อเพิ่น
มาที่นี่ ผม ท่านผู้ชม ฝันคือกันนะครับ ฝันคือกัน แต่ว่าผมจะโพสต์บอกในแอปฟ้าแล้ว ในเฟซบุ๊กผมแล้วนะครับ ว่าได้ตัวใดนะครับ แต่วันนี้เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังว่าผมฝันอีหยังนะครับ พอดีผมได้มาถามพ่อทอนพอดีนะครับ เพื่อมันตรงกันนะครับ ความฝันผมนะครับ ผมเนี่ยฝันว่าผมซื้อแล้ว ผมซื้อไว้ในโทรศัพท์แม่พ่อ ผมซื้อเลขไว้ในโทรศัพท์แล้ว
ซื้อไว้แล้ว
เออ ซื้อไว้แล้ว บาดนี้ผมเอาโทรศัพท์ไปชาร์จแบต เอาไปชาร์จแบต บาดนี้ลืมไว้ บาดนี้พอมันออกปุ๊บ มันออก ผมก็ไปถามคนอยู่ตลาดนะครับ ไปถามว่ามันออกตัวใด เขาก็ว่า 103 เขาว่า 103 ไปจังซี่ หึ ไปซื้อบ่น้อ 103 ผมบ่รู้นะครับ ก็เลยนำหาโทรศัพท์บาดนี้ แต่ว่าฮู้แต่ว่าเขาบอกว่า 103 บอกส่ำนี้ครับ 103 หรือว่าอาจจะเลข 1 กับ 7 มันเป็นพี่น้องกันนะครับ หรือว่า 703 ก็ได้นะครับท่านผู้ชม บาดทีนี้ผมไปนำหาโทรศัพท์ หาจั่งใดก็หาบ่เห็น ทั้งๆที่ผมเอาไปชาร์จไว้ หาจั่งใดก็หาบ่เห็นนะครับ บาดทีนี้พอหาเห็นแล้วปุ๊บ มันมาจั่งใดบ่ครับ อยู่ซื่อก็อยู่ในมือเจ้าของนะ อยู่ซื่อก็มาในมือเจ้าของปุ๊บ มึงสิ เอ้า ผมก็เลยหาเบิ่ง บัดนี้บ่ได้หา <laughs> ตัวเจ้าของสิ เลื่อนหาหยังก็บ่รู้บัดนี้ครับ
โอ้
บัดนี้ก็ฝัน ก็ตื่นบัดทีนี้
ฮู้เมือขึ้นมาทันทีโอ้
ฮู้เมือขึ้นมาเลย จั่งว่านี่แหละครับ ความฝันของที่ผมฝันเด้ มันจะเป็นประมาณนี้นะครับ ที่ได้ยินเขาบอกชัดๆเลยเสียงผู้ชาย 103 ก็ลองพิจารณาเบิ่งนะครับ ประกอบกับอีหยังหลายๆอย่าง ก็เป็นแนวทางนะพ่อเนาะ
แม่น เป็นแนวทางของเฮาม่วนมื้อนี้
ในการ เสี่ยงโชคนะครับ สลากกินแบ่งรัฐบาลงวดวันที่ 1 นะครับ กุมภาพันธ์ 2568 นี้นะครับ โอ้ บ่ได้มาหาพ่อทอนนี่โดนแล้วเนี่ย <laughs> หลายงวดแล้วพ่อเนาะ มาหาหลายงวดแล้วนะครับ กะ
ว่างหันลูก
บ่ได้มา
ซื้อรางวัลที่ 1 ให้ลูก เลขหน้าผิดตัวเดียวว่าซั่น เขาว่าซั่น สิได้อยู่ 2-3 พัน 4,000 อยู่อีพ่อว่าซั่น <laughs> ซื้อให้ใหม่แหน่เด้อ เพิ่นว่า
โอ้ เลขทางหน้า โอ้ มันสิเป็นทางหน้าเนาะพ่อ ผิดตัวหนึ่ง
แม่น เป็นทั้งหน้าทั้งหลังนี่ล่ะ โอ้ย ผิดตัวเดียวเลยพ่อเอ้ยว่า
หนึ่งตัว เสียดายนะครับ
เสียดายแฮงว่าซั่น
เสียดาย
ไปสองใบให้ลูกเลยว่า โอ้ย ข้อยสิได้หลายเติบอยู่เพิ่นว่า
ครับ
เออ
จั่งว่า โอ้ เอฟซีเพิ่นว่าไปตามความฝันพ่อทอนหน่อยนะ ไปถามข่าวเพิ่นแหน่ เป็นจั่งนู้นจั่งซี้ ผมมาอยู่เด้ครับ แต่ว่าเพิ่นบ่ฝันนะครับ สองสามงวดเพิ่นบ่ฝันนะครับ มาฝันงวดนี้นะท่านผู้ชม ก็นานๆ ฝันนะครับ แล้วนิมิตแบบนี้ก็ลองพิจารณาดูนะครับ
แม่น
ความฝันพ่อทอนได้ 80 นะครับ
แม่น
เป็น 80 นี่อายุพ่อลุง อายุลุงที่เพิ่นเสียแล้วนะครับ
แม่น
แต่ว่าเพิ่นมาเข้าฝันนะ มาเข้าฝันนะครับ คนที่เสียไปแล้วก็เพิ่นว่าอิหยังกับไอ้ผีบอกหนคนบอกขึ้นอิหยังเนาะพ่อเนาะ
แม่น
ก็ลองเบิ่งนะครับท่านผู้ชม
แม่น
ผีบอกหนคนบอกขึ้นนะครับ บาดนี้ก็ของพ่อทอนนี่ 80 เนาะ ของผมนะครับ 103 นะครับ หรือ 703 นะครับท่านผู้ชม สรุปแล้วนะครับ เออ
อายุพ่อก็ 73 ปี
นั่นเห็นบ่ท่านผู้ชม
อายุ 73 ได้ปีนี่ตั้งอยู่นี่
นะครับ เออ โอ้ อายุเคลื่อนมา 1 ปีเนาะพ่อเนาะ
แม่น
ตอนแรก 72 นะครับ
เออ ท่านผู้ชม บาดนี้เคลื่อนมาล่ะ
บาดนี้เคลื่อนมา เพิ่มมา 1 ปีนะครับ เป็น 73 นะครับ 73 13 นะครับ โค้งสุดท้ายนะครับท่านผู้ชม นี่เดี๋ยวผมจะลงเย็นนี้เลยนะครับ ลงเย็นนี้เลยนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ กดติดตามให้ด้วยนะครับ ทั้งแอปฟ้านะ แอปฟ้าเนี่ยผมก็ส่วนมากจะแจ้งข่าวก่อนเลย เพราะว่ามันพิมพ์ลงได้เลยนะครับ ก็คือโพสต์แล้วก็อัพอะไรต่างๆ ลงได้เลยนะครับ ส่วน YouTube ก็ต้องมาตัดนิดหน่อย อัปโหลดลงเยอะนิดนึงนะครับ โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ความฝันพ่อทอนนะครับ โค้งสุดท้ายนะครับท่านผู้ชม พ่อทอนอยากจะบอกหยังกับเอฟซีบ่ครับ
เออ ผมก็ขอขอบบุญขอบคุณของเอฟซีที่ได้ทำงานมา เออ ให้มันกระแจง แจ้ง อันแจ้งให้คนได้ฮู้จักอันนั้นอันนี้เออ
ครับ
เฮ็ดสิ่งใดลงไปเฮากับพวกที่เล่นก็เล่นพอดีพองาม
ครับ เป็นกำลังใจครับ
อย่าให้มัน
เพิ่นก็เป็นหนี้ เออ เพิ่นก็เป็นหนี้
อย่าให้มันออกฮ้อนครอบครัวเท่านั้นล่ะ เออ อยู่เย็นเป็นสุขสู่ผู้สู่คนเด้อ เอฟซีทั้งหลายก็ดี เออ ให้มีแต่ความสุขความเจริญ สุขทั้งทรัพย์ภายนอก สุขทั้งทรัพย์ภายใน ขอให้คุณพระศรีอริยเมตไตร คุณองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าปกปักรักษาสู่ผู้สู่คน ให้ตลอดปลอดภัยจากภัยพิบัตินานาประการ เดินสัญจรไปมายังสารทิศใดขอให้ตลอดปลอดภัย ทั้งขาไปขากลับถึงจุดที่หมายปลายทางของตนทุกๆ คนเด้อ สาธุ
สาธุครับผม <laughs> นั่นแหละครับ ก็โค้งสุดท้ายแล้วนะครับท่านผู้ชม ก็โอเคครับ เดี๋ยวผมจะได้ ลาพ่อทอนนะครับ กลับไปเฮ็ดภารกิจต่อนะครับผม ก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ ให้กับช่องบ่าวแพ็ก channel นะครับผม แล้วก็ทีมงานนะครับ หนุ่มอาร์มคนเดิมนะครับ มาวิน channel ป้าต๋อยคนมีเซนส์นะครับ น้องน้ำ channel พ่อทองแหล่คนเดิมนะครับผม โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็สรุปให้แล้วนะครับ
ครับ สรุป
โอเคครับ ก็จะได้ลาพ่อทอนนะครับ แล้วก็ลา FC ในนี้ ก็สำหรับคลิปนี้ขอสวัสดีครับ